ครับผมสวัสดีครับพ่ออีกแล้วนะครับกับgolfสายซุ่มดำยิงปลานะครับมื้อนี้ก็ มาหาอยู่หากินนะครับเล่นไม้ประจำมือเอาครับมากับ ทีมงานอย่างนี้
บุ๊คครับผม
น้องบุ๊ก
ดายุครับดายุดายุ
มากับน้องบุ๊กครับแล้วก็นี่ครับพี่อย่างนี้
สวัสดีครับ
พี่อะไร
พ่อกี่บาทครับดายุ
โอ้ทีมงานอายุครับ แล้วก็ทีมงานหนองบัวนะครับจานยุดอยู่ไก่พูดนะครับมากันมื้อนี้ก็ ประมาณ10 คนได้นะครับ เดี๋ยวมีทีมงานหนุ่มลอยบอมาจากขอนแก่นอีกนะครับ กำลังกระจายกันลงตอนนี้ครับ ลงไปสำรวจใต้น้ำแล้วครับตอนนี้ขับเรือมอดไม้ละลากกันมาวังยานี่ ครับสภาพกำลังลงสิลงกันน้องกำลังแต่งตัวแล้วนี่ โอเครอชมคลิปใต้น้ำครับผม ใส่ทอดครับ ตัวแรกมาละใส่ทอดตัวนี้ ประมาณ8 ขีด <laughs> ตัวที่สองครับ ตัวนี้ตอนยิงไม่ได้เปิดกล้อง2 ตัวละ มาแล้วครับปลานิลหลุมตัวแรก <laughs> หาจนพ่อได้เล็กแล้ว ดินหลุมดินหลุม ปากใส่เสียเลย ลอยมาก็เจอกันพอดียาดิ ครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้วครับสิกลับบ้านแล้วมื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดนะครับบ่ค่อยเห็นปลานะครับ นี่ครับผลงานของสายซุ่ม ปลาประมาณ8ตัวปะวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ปลา9ตัวครับมื้อนี้ ได้ปลา9ตัว บ่ค่อยหมานปานใดครับสู่เมื่อวานบ่ได้เมื่อวานได้25ตัวนะครับ มื้อนี้น้ำมันอยากแดงๆแน่แล้วก็เหลียวบ่ค่อยเห็นปลานะครับมื้อนี้ ยิงปลาพลาดประมาณ5ตัวนี่แหละครับยิงปลาบ่ทันนะครับ มื้อนี้บ่ค่อยพ้อปลา ส่วนทีมงาน ปืนนะครับทีมงานในปืนนุ่มลอยบอฟิชชิงแมนนะครับก็ได้อยู่ครับสองถังน้ำแข็งหน่อยไปละ เขาเจ้ามากันประมาณ 7-8 คนหมดแหละครับ ใครอยู่เพิ่นมาไก่เพิ่นก็มากันอยู่ บ่คือผมเป็นโพตากรอบนั้นโอ้ยแห้ว ไปทั้งกวางทั้งไก่บ่ได้ปลาตัวได้ปลากดน้อยตัวเดียวรอบนั้น อันนี้มาอ่างน้ำพานนี่บ่มีแห้วครับ ได้กันทุกคนหมานกันทุกคนครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับเดี๋ยวผมจะขับเรือ เขาฟังแล้วครับสิกลับบ้านละบ่าย 3 โมงครึ่งครับเนี่ย 4 โมงกันละ โอเคครับ จังใดก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับกอบสายซุ่มดำยิงปลานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ